จริงๆใช่ไหมไม่ใช่รูปแฟนตัวเองนะ <laughs> เอารูปแฟนตัวเองนั่นแหละ เป็นไงจ้าวันนี้ไม่ได้เจอกันนาน นานนานนานของเรามันคือเมื่อไหร่นะ
งานงานอีเวนต์ล่าสุดของเราใช่ไหมรวมพล
เออ
รวมพลที่ถ้ากรุงเทพครั้งสุดท้ายคือที่เอ่อ King Power รางน้ำตอนนั้น
King Power หลังนะ
ใช่นานแล้วนะ ประมาณเกือบ
เราไปทำอะไรนะ
เราไปนี่ไงงาน King Power อะ
เอ้ย
รางน้ำที่เราไปร้องเพลงอะเออใช่ที่เรา
อ๋อที่เสียงที่ฮอมันเสียงดีๆ อ่าโอเค่โหก็นานอยู่นะ
ใช่ใช โอ้นานอยู่
รู้เลยว่าใช้ชีวิตวันต่อวันมากเดี๋ยวนี้
วันต่อวันมากนะฮะ
<laughs> ใช้ชีวิตวันต่อวันมาก เอาจริงๆพรุ่งนี้ทำอะไรผมยังไม่รู้เลย อ๋อ เอส เอฟอ่าอ่าใช่
เอสเอฟ
เห็นไหมผมบอกแล้วผมใช้ชีวิตวันต่อวัน ผมทำอะไรผมยังไม่รู้เลย
อะไรนะฮะใบหวยแม่นมากจริงเหรอ
ถูกเหรอ
ยังไงถูกฮะอ๋อแล้วมันคือเลขอะไรนะที่ใบใบไปล่าสุดเก้าสิบแล้วก็ออกเก้าสิบในรอบต่อไปแต่ไม่ใช่งวดงวดก่อนนะอ๋ออ่าต้องทำบุญหน่อย
อะไรนะ ใบหวยบ้างไหม
อ่านะคุณลองใบหวยที่ผมไม่เคยเห็นคุณใบหวยเลย
ไม่คือ ประเด็นคือกลัวใบหวยแล้วเขาจะเสียตังค์ฟรี
โอเคอ่า
ดังนั้นแทนที่เราใบหวยแล้วเขาไปเสียตังค์ให้ฟรีให้รัฐบาลเขาช็อตช็อตไม่แทนที่จะเอาตังค์ให้เขาเอาตังค์ให้ผมดีกว่า เออขอนะครับ
เออเอาตังค์มาไม่ผม
อยาก save อยาก save
ยัง safe กว่าไงเออแต่เราก็อยากให้ทุกคนแบบว่าร่ำรวยกันไงเราก็แค่อยากใบหวยเพราะจะไปซื้อเองด้วยก็ไม่เคยถูกเหมือนกัน
อัน ใช่ช็อตสุดๆแล้ว <laughs> งวดนี้มีเลขไหมงวดยี่
งวดนี้
งวดนี้อยากได้เท่าไหร่ อยากได้อะไรสามสิบล้านไหมสามสิบล้านอ่ะ
งั้นถ้างั้นผม
ให้เลขเขาไปสิ
ผมใบหนึ่งสีแล้วกันเสื้อบาสผมอะ
โอ้
อะไรนะออกไปแล้วด้วย
เอาไปแล้ว
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็เดาอะไรว่าใบใบใบถูกไง
เนี่ยรู้เลยใครติดหวยใครไม่ติดหวยเนี่ยเมื่อกี้ใครใครรีบพูดออกมาว่าหนึ่งสีใบไปแล้วเนี่ยแปลว่าซื้อแล้วแล้วไม่ถูก <laughs> ฮะสักเก้าสิบแปดเลขจะซื้อสองเลขที่เหลือ
สักเก้าสิบแปดเลย
<laughs> ฉันไม่ต้องไปไปอย่างนั้น <laughs>
เออ
เฮ้ยแต่วันนี้เรามีเพื่อนคนหนึ่งมาด้วยนะมันมันหลบไม่หรอ
ตอนแรกตอนแรกจูไม่กล้าออกมามันบอกว่าเฮ้ยกลัวกลัวเออ
ไม่ไม่ได้เรียกออกมาอ่ะมา say hi
เซฮายหน่อย เพื่อน
say hi ทุกคนเฉยๆ say hi ทุกคนเฉยๆ
สวัสดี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 
อะไรนะ สนุกครับผมไปเที่ยวกลับมาสนุกมาก
อ่ามีเอ้ยมีคนไปศรีสะเกษมาเนี่ยนะเป็นไง
ใช่กลับกลับไปพักผ่อนมาแล้วก็กลับมากรุงเทพเมื่อวานนี้เลย
อ่าได้ข่าวว่าเห็น
เออ
นี่คุณภูมิใจกับการได้ล้างรถถึงขนาดต้องลง story เลยเหรอ
ผมผมไม่ได้ล้างรถผมเอารถไปซ่อม
อ้าว นึกว่าแบบไม่ได้ล้างรถมาหลายเดือนแล้วก็เลย
<laughs> ผมผมเอารถไปซ่อมแบบว่าอ่ามันมันขูดไงก็เลยเอาไปซ่อมสักหน่อย
ถ่าย อ๋อ
ใช่อ่า
อ๋อนึก
คุยกับจุงด้วย
นึกว่า นึกว่าอวดรถที่ ครับ
ว่าไงเพื่อน จริง
ไม่ละ คือจริงๆแล้วอ่ะเอาจุงมา
ๆเรียกอะไรนะครับ
คือเหมือนมาเรียกคนมาดูเนี่ยแหละเหมือนเวลาเขามีแมวกวักหน้าร้านอ่ะ
เรียกน้องจุง
ไหนลองสิ
น้องจุงครับน้องจุง น้องจุงน่ารักไหมครับ อะไรทำน่ารักโอ
น่ารักไหมครับ
้
โอ้ จริงๆวันนี้มาดูว่าแบบไอ้ยด้อมแบบด้อมข้างๆเขาทำยังไงกันแบบเวลาแบบมานั่งคุยอะไรอย่างเงี้ย
เอาสักหน่อยไหมสักหน่อยเอ้ยไว้พูดโทษทีเผื่อพูดออกไมค์
วันนี้เพื่อนภูวินเขาใส่เสื้อกล้ามมาด้วยนะครับ
อะไรนะครับ จุงอะไรนะ จุงกวักได้ผู้วินกวักได้ไหมเขาบอกกวักได้ไหม
อะไรนะ
กวักแบบนี้นะเอาแล้วทำหน่อยแล้ว
ไหนภูภูงินอ่าฮะ เอ้ยเฮ้ย สเต็ปไม่ธรรมดามีขาด้วย
เออ step หน่อยโชว์ step
เฮ้ย
เออ
มามีตายตายแบบประชากรมามี
<laughs>
เอ้ยเฮ้ย
เออ
มึงอย่ากระโดดเยอะเดี๋ยวมามีตายกันหมดเลยนะ
เออเดี๋ยวแบบนี้ตายหมดนะ
เดี๋ยวมันมันไม่เหลือมามี
ใหญ่แบบพี่ตายปะ
เอ้ย
เฮ้ย
เออเออเออเมื่อกี้นี้เมื่อกี้ไม่ใช่อะไรภูวินภูวินบอกว่าร้อนอยากถอดจังเลยแต่ไม่กล้า โชว์หน่อยสิว่าหนูไม่เด็กแล้วนะแม่บอกว่า บอกว่าหนูไม่เด็กแล้วนะโชว์เข้าไป ถ้าร้อนอ่ะ เดี๋ยวโชว์แล้วร้อนกว่าเดิม
คือผมไม่ใช่ดังณัฐชัยไงที่จะมาถอดแล้วก็เบ่งกล้ามให้ดูอ่ะ
ผมจะบอกอะไรให้ ตอนแรกตอนแรกดังจะมาด้วย แต่ดังดังดังตอนแรกดังจะมาด้วยแต่ว่าอยู่ดีๆก็บอกว่าตัดผมยังไม่เสร็จไม่มาแล้ว
ว้าว
อดเลยนะเพื่อนเนาะเกือบครบแล้วเนาะ
ก็แยกกันตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงที่แล้วแล้วก็ไปร้านทำผม ตัดผมสองชั่วโมงยังไม่เสร็จเลย
นั่นน่ะสิไม่รู้ว่าตัดผมหรือว่าหนีกลับบ้านไปแล้ว คุณก็โทรหาสิ
โอ้ ไม่เป็นไรเขาน่าจะอยู่กับพ่อแม่
เอ
ใช่ไหม
อ คุณก็ทำไมไม่ไปอยู่กับพ่อแม่เขาด้วยตอนแรกอะ
อะไรนะครับ
ชอบแกล้งชอบแกล้งตลกดิ ว่าไงเพื่อน
เก็บกวาดสมองที่ไร
สมองใครเอ่ย
อะไรนะครับ
สมองใครเอ่ย
ของกูเอง
<laughs>
เออ
เลิศจริงๆอะไรจ๊ะ
สาวว่าเยอะไหมครับ เยอะใช่ไหมเป็นตุเป็นตะไหมครับ แม่เลิกเป็นตุปตะเพื่อหนูได้ไหม ยากเนาะยากเนาะ ยาก อ่า
อ่ะเราเดินไปหาแฟนๆตรงนู้นหน่อยก็ได้เขาแบบว่าเผื่อเขาแบบ อะไรนะ น่ารักขี้ขู่เหรอ so cute ผม so handsome อ่ะดิโทษที
เฮ้ยปอนปอนลองเดินมาทางนี้หน่อยเดี๋ยว
ทำไมเพื่อน
เดินมาเลย
ทำไมวะ
โอ้โห
มีอะไรครับ
บอกเลยนะไม่ธรรมดาคนปกติเขาเดินกันอย่างนี้ บอกพอสั่งให้มันเดินปุ๊บ
เออกูว่าคนไม่ธรรมดาน่าจะคนที่ไม่ปกติน่าจะมึงอะ
โอ้โห
เฮ้ยอ๋อ อะไรไงครับคุณ
ภูวินนี่มันหล่อจริงๆเนาะ
เออ
หล่อแบบปลาล่ำปลาเหลือ
เออ
หล่อแบบเหลือเฟือ
เหลือเฟือ
มึงเอาศัพท์พวกนี้มาจากไหนเนี่ย
ศึกษามาเยอะเลย
อะไรนะ
ศึกษามาเยอะ เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้คิดสดปะเนี่ยไอ้กวาดพื้นแล้วก็บอกว่าเก็บกวาดอะไรไหลน่ะ
พี่ๆ ก็ฮะ อะไรนะ อ๋อ
อ๋อ
กูมีคลัง
มีคลัง
ใช่
ศึกษามาเยอะ
ใช่จำจดจดไว้
รู้เลยนะว่าติดทวิตเตอร์อะ
ฮะ
รู้เลยนะว่าติดทวิตเตอร์อะศัพท์พวกเนี้ย
ติดใจ
ฮะ
เออติดใจ
ติดใจอะไร
อะไรนะครับ
ดีใจแล้ว
อะไรนะ ผมไม่ติด
เนี่ยเนี่ยรูปดังเนี่ยฮะ
อุ้ย
เต็มเต็มเลย
ด้วยอ่ะ
โทษทีครับอยู่ข้างหลังก็ได้
อะ spoil สตาร์ลิมปิกหน่อย
อ่า
มันมีอะไรให้ spoil อ่ะมันคือแข่งกีฬา <laughs> หรือจะให้ spoil ว่าใครชนะอันนั้นคือล็อกมงนะอันนั้นไม่ได้นะ ฮะใครเล่นบ้างเหรอ ไม่รู้ <laughs> ไม่อันนี้อันนี้ไม่ได้แบบพยายามกันสปอยเลอร์ด้วยนะ ไม่รู้กันจริงๆอ่ะใครเล่นบ้างสตาร์ลิมปิก
พี่เปิด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ดูได้ไหมครับ
<laughs>
มันน่าจะง่ายกว่าเยอะเลย
คือพวกผมอ่ะก็ไม่รู้จริงๆ จริงๆไม่ได้โกหก
อ่า
แต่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  มีมินิโชว์นะ
อ่า บอกเลยเฮ้ยเราห้ามเรียกว่ามินิเพราะว่าเราจัดที่ Impact เว้ย
อ่าเราต้องเรียกว่า
คอนเสิร์ต
อุ้ย
เอ้ย บอกเลยยิ่งกว่าซีซูเปอร์โบว์
เสิร์ชเลยเหรอ อุ้ย
นี่รีฮันน่ารีฮันน่าเขาเต้นยังไงนะอะไรนะนี่รีฮันน่าเขาเต้นแบบท้องใช่ไหมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวปอนอุ้มภูวินแล้วเต้นให้ดู
อุ้มแบบนี้นะ
ฮะ
อุ้มอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
แล้วจุงจะอุ้มดังเลยเต้นได้ไหม
อุ้ยเอาเอาอย่างนี้ดีกว่ากูกูอุ้มมาเยอะละ
อุ้ย
ให้เขาอุ้มกูบ้าง
อุ้ย
ฮะ
ส่วนอันนี้อุ้มกูเยอะแล้วเหมือนกันสลับกันนะสลับกัน
เออเมื่อกี้มันก่อนเข้างานนะมีคนมีมีแฟนคลับสองสามคนเขาบอกว่าน้องจุงรู้ไหมทำไมต้องเรียกว่าน้องดัง
เซ็กซี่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 
สมาทรงสมาธิหายกันหมดไม่มีสมาธิละมึงรู้ไหม
มันแค่ร้อน
กูจะนะกูจะบอกกูจะบอกอะไรให้
ร้อนกว่าเดิมอีกเนี่ยเหลือมาแล้ว
มึงมึงมึงใส่เสื้อกับมึงไม่ใส่เสื้อมวลกล้ามเนื้อก็เท่ากัน
อะไรนะ
ยกเลยเพื่อนไหนลองลองยกบอลให้ดู
ถอดมันไม่ใช่เสื้อกล้ามอ่ะสิครับทำไงนะครับมันไม่ใช่เสื้อกล้ามแล้วถอดแล้วมันคือถอดแล้วอ่าแกะไม่ออกอ๋อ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 แค่นี้มาแค่นี้มา
เออเออไหนนี่นี่นี่มีเด็กนักเรียนเจ้านี้พ่อแม่รู้ไหมเนี่ยมามาหวีดผู้ชายเนี่ยหยอกหยอกหยอกนะหยอก
เอ้ยอีกก็มันเลิศงอนแล้วฝั่งเนี้ยงอน
ถอดถอดบ้างไหม
งอน
ถอดบ้างไหม
งอนอยู่
ไม่มีอะไรเห็นเพิ่งลงทวิตเตอร์ผมเคยสิบแปดแล้วลงรูปถอดเสื้อ
บังอาจมาก อะไรนะ
แหมโชว์ซิกแพค
น้องบางปอนเอ้ยเนาะ
โอเค
โชว์หน่อยเป็นก้าหน่อยนี่ดูไม่เด็กแล้วนะครับมาหมีเออดูไม่เด็กแล้วนะเออ
โอ้โห
อะไรนะทำไมอ่ะเอาจริงร้อนกว่าเดิมอีกเนี่ยทุกคนแซวอย่างเงี้ย
ถอดเสื้อกล้ามไหมล่ะมีแต่คนร้อน
มึงเหลือให้กูใส่บ้างนะ
อะไรนะ
เหลือให้กูอย่างน้อยมีอะไร
เออ
ปิดบังบ้างนะ
ดีดีดีเว้ยมันแบบอีกนิดนึงมามีแถวหน้าก็จะเป็นลมมาแล้วนะอะไรนะครับผมใจเย็นมากครับ
อะไรนะ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ไทยยังไม่มีนะ ครับ อันนี้อันนี้ผมเห็นเห็นอยู่นะใน TikTok อะครับพ่อ โอ้ Where you from?
ฮัลโหลฮัลโหลรู้สึกฝั่งนี้ห่างเหินเป็นไงบ้างจ้าฝั่งนี้
อ๋อ Terima terima kasih
ร้อนใช่ปะนี่นี่ขนาดหน้าหนาวแล้วหน้าหนาวสามวันของเราเนี่ยฮะพรุ่งนี้เราพูดจริงปะนี่ฉันจะไม่ได้เปิดพัดลมนอนแล้วเหรอโอ้น่าเศร้าก็เดี๋ยวไปโอซาก้าครบแหละสักกันสอบได้สิได้
ช่างทำผมเก่งไงช่างทำผมเก่งไง
ได้ ทำได้โอ้ส่งมา
นะ
แต่ละคน
ทำบ่อยๆช่างก็คือผมผมดีอ๋อบอกพี่สำลีเลย
ดีนะวันนี้ได้ไปเหยียบตึกวิทวะร้อยปีเนี่ยตึกที่ร้อยปีไปครั้งหนึ่ง
เออเอาคนข้างบน
ได้ไปสอบบ้างข้างบนเป็นไงบ้างครับเหนื่อยเปล่า
ข้างบนร้อนไหมจ๊ะ
เอาจริงปะข้างบนน่าจะเย็นกว่าตรงนี้
เออนั่นน่ะสิ
จะว่าข้างบนเย็นไหมฮะลองขึ้นมาไหมอุ้ยน่าสนใจแต่ไม่แต่ไม่ค่อยอยากโดนด่า <laughs> แล้วคนบน บี ที เอส อะเป็นไงตรงนั้นอะอันนี้คืออะไร
โอ้
อะไร
มาจากชั้นนู่นเลย บี ที เอส ชั้นไหนเนี่ยหนึ่งสองสามชั้นสาม
เป็นไง ตรง บี ที เอส อะเป็นไง
ครับได้ได้
พอเห็นอยู่ใช่ไหมไม่ลงกันมาเหรอ
ในในพูดนะ
ไม่ลงกันมาเหรอ ฮะเอออยู่อยู่ตรงนั้นเห็นชัดกว่าอ่าโอเคโอเคขยี้จังแต่ละคน
อะไรนะ Terima kasih ครับ
ไปไปผมไปผมไปผมใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อบายบายบาย บายโอ้โหโทรศัพท์สวยจังรู้สึกว่าเป็น Realme สิบเอ็ด ห้าจี นะ
ใช่วิวมีสิบเอ็ด
เออสวย
ห้าจีที่
สวยมากเลยอะโอ้
โอ้ขายขายของเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
สุดๆอะผมไปศรีสะเกษมาผมยังเห็นเลยเนี่ย
อุ้ยขายของเก่งขนาดนี้เขาควรจ้างเป็นพรีเซนเตอร์นะ
เออ เออก็เออนั่นน่ะสิ
เออ
เออเป็นด้วยกันว่าล่ะพรีเซนเตอร์อะ
เออหรือแบบจ้างต่อจ้างต่อ
อะไรนะครับ
จ้างต่อสักแบบหกเดือนเป็นปีหนึ่งไหม
เออจ้างจ้างไปอีกสักแบบยาวๆก็ดีเหมือนกันนะเออโทรศัพท์ดีขนาดนี้ใครก็ต้องอยากใช้
นี่
เย้แด่
อ่ะ งั้นถ้าเราจะมา ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล อ่ะ ถ้าผม อะไรนะ วี อาร์ เลยนะ วี อาร์ V
วี อาร์ คิว สามเมื่อไหร่เหรอ
เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย วี อาร์ คิว สอง
หลังจากกลับมาจากโอซาก้าก็เอาเลยป่ะ
โห ไกลเหมือนกันนะเนี่ย วี อาร์ คิว สาม อีกเดือนหน้าดูเลยอะ
โอ้ยจริงมะเนี่ย
เอาก็คุณดูสิ
อ๋อแต่ผมบอกเลยนะ วี อาร์ น่ะผมผมชอบมากเลย
อ่าทำไมชอบทำไมทำไมชอบทำไม
ผมชอบมากเลยเพราะว่าผมผมแบบอยากเล่นเป็นวิศวะไงผมก็ชอบมากเลย character มัน
เออ
character มันหล่อเกินอ่ะมันหล่อกว่าผมอีกเออผมเลยชอบไง เออ
หมายถึงอะไร
หมายถึง character ไงเออ
อ่า แล้วเลยนะ character คนที่เล่น character นั้นเขาก็หน้าเหมือนกันนะ
เออหน้าเหมือนกันนี่ก็ก็ตัวละครมันหล่อไง
อื
เออคนเล่นก็ต้องหล่ออยู่แล้วสิครับ
ม อื
นี่เออ
ม ชมเก่งสุดๆชมเก่งสุด
นี่แต่ผม แต่ผมเชื่อว่าคนน่าจะหลงรักพีมนะเพราะว่าเป็นเด็กศิลปกรรมมันรู้สึกว่าแบบ มันดูเป็นเหมือนรุ่นพี่ที่แบบว่าดูเฟี้ยวดีอ่ะเออ
ๆมีมัดจุกมีมัดจุก
ว่า จบด้วย
อะไร <laughs> เป็นไรครับ ฝั่งนี้เป็นไร เนี่ยนั่นแหละก็เดี๋ยว วี อาร์ ก็ เร็วๆนี้แหละอยากจะ
เร็วๆ
อยากจะพูดวันที่แต่ว่าไม่อยากโดนด่าเท่าไหร่ก็ตามนั้นนะครับรอกันไปก่อนนะครับผม
เร็วๆนี้เลย
ครับ อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้ถ่ายตอรี่กันได้ไหมจ๊ะ ฮะไม่ไม่ถ่ายเหรอ เออโอเคโอเคได้มาถ่ายตอรี่กันนะ เอาละ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วสักหน่อยละ
หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ
โอ้เพลงพระเจ้าเดี๋ยวนะ
จะถ่าย TikTok เหรอ เธออยากถ่าย TikTok
ฮะ
ถ่าย TikTok อะไรอ่ะ
เพื่อน มึงต้องพักคอนเทนต์บ้างนะ เออเดี๋ยวดูหน้าเขาเดี๋ยวดูหน้าเขาก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะลองลอง pitch มาก่อนจะถ่าย TikTok นี่คือจะถ่ายอะไร
ใช่ไหม
ชวนผมเต้นเพลงชวนผมเต้นเพลงที่แทมินแทมินชัยนี่
เต้นเต้น นี่ จากเริ่มจากฝั่งนู้นใช่ไหม เป็นเวฟพิ้ว ไปฝั่งนู้น ฮะ คนไทยสามัคคี เชื่อว่า
มาดูหน้าพ่อ
ไม่คนไทยไปเรื่อย น่าใช่นะหน้าพ่อคือกลมกลมแบบ สุดๆ ไปแล้วครับโอเคได้ครับทุกคนขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันนะ อีก เราเจอกันอีกอ๋อพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย
เจอกันนะครับทุกคนขอบคุณคนข้างบนนะครับผมทุกท่านแล้วก็คนทาง
บ๊ายบาย
บี ที เอส ด้วยนะครับ
เจอกัน
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ อ๋อ
เออพี่แจ็คขออย่างหนึ่งนะครับ ไม่ตามน้องไปแล้วเนาะเพราะว่าผู้พี่ๆเขาดูแลลำบากเมื่อกี้มีหนกเมื่อกี้มีคนล้มด้วยอ่ะก็น่าจะเจ็บนะลูก เพราะฉะนั้นลากันตรงนี้นะ ไม่ไม่ตามน้องไปเดี๋ยวนะขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับกลับบ้านกันดีนะครับ ทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย